คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับโก๋ใหม่
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อวันนี้ผมพาลูกค้ามาที่ระยองครับ
อ๋อทำไมเสียงโทรศัพท์มาดูก้องๆจังเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้ผมอยู่ในรถตู้พี่ผมพักในรถ
อยู่ในรถตู้เนาะจอดอยู่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับวันนี้หนึ่งเรื่องครับเป็นประสบการณ์ตรงด้วยเกิดขึ้นที่หัวหิน
ใช่ครับ
ยินดีที่ไม่รู้จักเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นสดร้อนไหมก็อาทิตย์ที่แล้วครับ
อุ้ย
<laughs>
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ครับเพราะว่าพอดีได้รับงานจากลูกค้าท่านหนึ่งติดต่อให้พากรุ๊ปเขาเนี่ยไปทัวร์ไปเที่ยว
อืม
ที่หัวหิน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
ครับผมก็เลยก็พาเขาไป เที่ยวท่องเที่ยวปกตินะครับตอนเช้าเที่ยวตามจุดต่างๆเสร็จปุ๊บก็ไปส่งเขาที่ รีสอร์ทคอนโดที่ลูกค้าพัก แล้วเราก็จะมีพี่ไกด์คนหนึ่งที่เขาจะพักกับเรา
อืม
ก็เดินทางวนหานะครับวนหาห้องพักแถวๆย่าน รอยต่อระหว่างชะอำกับหัวหินนะครับ
ครับ
พอดีเราไปเจอป้ายห้องพักห้องหนึ่ง ผมไม่บอกชื่อแล้วกันเขาก็
อืม
มีบอกว่าให้เลี้ยวเข้าไปซอยไปในซอยเนี่ยแล้วก็ตรงเข้าไปสักพักหนึ่งก็จะเจอเขาอยู่
ครับ
ก็เลยลองเข้าไปดูกับพี่ไกด์ดูถามว่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูไหมเพราะอย่างหนึ่งอ่ะตอนช่วงนั้นน่ะที่ผมเข้าไปเนี่ยมันเป็นช่วง ประมาณ 5-6 โมงเย็นแล้วครับเพราะว่ามันเป็นช่วงวันศุกร์ด้วยเนาะ
อืม ครับ
เราคิดว่ามันเป็นวันเที่ยวอ่ะบางทีห้องมันอาจจะเต็ม
อืม
ก็เลยกะว่าเข้าไปสอบถามก่อนก็เลยขับเข้าไปกับพี่ไกด์ครับตามป้ายโรงแรมเข้าไปปุ๊บก็ไปเจอโรงแรมเสร็จปุ๊บเราก็เห็นพี่ที่ผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ตรง reception อะเนาะ
ครับ
เราก็เลยลงไปถามเพราะว่าพี่ครับพอดีผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับห้องพักมีห้องพักให้พอ มีสักห้องไหมพี่เขาบอกอ๋อมีครับ พอดีเลยแล้วก็พอดีเลยตบเข่าเลยว่าโอเคแล้วได้ห้องแน่นอนเราก็เลยถามเขาว่าห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่ใช่ไหมครับ
อืม
เขาบอกโอเคห้องเตียงคู่ เสร็จปุ๊บผมก็เลยหันไปบอกกับพี่ไกด์ว่าพี่ไกด์เราได้ห้องแล้วนะ เสร็จปุ๊บทีนี้ผมต้องมาบอก detail ของห้องพักเนี่ยครับไอโรงแรมที่ผมจะนอนเนี่ย
ครับ
เขาจะแต่งแบบแนววินเทจหน่อยครับคือมีเกี่ยวกับรูปภาพเก่าๆทำอะไรแบบโบราณโบราณนิดๆนะ
อืม ครับ
ก็จะมีตั้งแต่หัวหินสมัยเมื่อ 10-20 ปีก่อนอะไรเงี้ย
อืม
หัวหินโบราณแล้วก็มาแบบพัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็เป็นรูปภาพคนเก่าๆสมัยก่อนแล้วก็จะมีรูปอาแปะอากงอะไรของเขาอะครับ
อืม
เราก็มองแล้วเขาบอกแต่งแบบแนววินเทจดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันเรื่องห้องเรื่องอะไรเสร็จเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่รบกวนพักที่ชั้น2นะครับ เราก็บอกวินเทจไว้เท่าไหร่ครับพี่นัท
ครับ
ไม่มีลิฟต์
ไม่มีลิฟต์
ไม่มีลิฟต์แต่ผมเข้าใจได้อาจจะเป็นเพราะว่าอาคารของเขาอ่ะมันเป็นอาคารแค่3ชั้นแล้วห้องพักมันมีแค่15ห้อง
อืม
มันก็เลยคิดว่ามันไม่มีลิฟต์ก็ไม่เป็นไรแต่บันไดอ่ะพี่นัท
ครับ
มันเป็นบันไดไม้ที่ไม่ใช่บันไดปูน
อ้อ
บันไดวินเทจเลยโบราณเลยบันไดไม้เลยอ่ะ
อ้อ
มีราวจับเป็นไม้อ่ะ
ครับโอ้โฮ
<laughs> โอ้โหแล้วทางขึ้นแบบมันจะชันเล็กน้อยอะครับผมก็
อืม ครับ
ก็น่าจะเข้าแต่งให้เข้ากับ ลุคของโรงแรมเขาเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เดินขึ้นไปกับพี่ไกด์
อืม
ขึ้นไปต้องบอกกันครับขึ้นไปปุ๊บมันจะเจอชั้นลอยก่อนแล้วก็ขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งมันถึงจะเป็นชั้นสอง
ครับ
ผมก็เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ผมบอกเลยขึ้นไปชั้นสองห้องของผมจะอยู่ซ้ายมือติดกับทางบันไดเลย
อืม
ติดกับทางบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสามอะครับ
ครับ
กับที่จะลงมาชั้นสองได้ก็คือห้องผมอยู่ซ้ายมือเลย ห้องผมปั๊บ ผมก็เอากุญแจเปิดประตูไปพี่นะเปิดประตูไปเปิ้ง มันไม่ได้มีความอับชื้นไม่ได้มีความ เหมือนกับที่เราจะมีความรู้สึกครับถ้าห้องนี้มันมีอะไรปั๊บมันจะมีความอับชื้นมีลมปะทะหน้าอะไรห้องนี้ปกติมาก
อืม
ก็คือเปิดประตูเข้าไปปุ๊บก็ปกติเลยครับเดินเข้าไปในห้องซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำแล้วก็จะเป็นทางเดินแคบๆเข้าไปอีกหน่อยนึง
ครับ
ก็จะเป็นโถงของห้องก็จะมีเตียงอยู่ซ้ายขวา
อืม
ซ้ายมือติดกับห้องน้ำกับขวามือติดกับหน้าต่างแล้วก็จะมีตู้อยู่ปลายเตียงของเตียงขวามือก็จะมีทีวีรุ่นเก่าครับที่มีตูดอะเนาะ
ครับ
ทีวีรุ่นเก่า ทีเนี้ยผมก็จัดแจงทำภารกิจอะไรกันเรียบร้อยอาบน้ำแล้วก็เราก็คุยกับพี่ไกด์ว่าพี่ไกด์เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าเพราะเราทำส่งลูกค้าอะไรเสร็จเรายังไม่ได้ทานอะไรเลย ก็เลยออกไปหาทานข้าวทานอะไรกับพี่ไกด์ครับก็ผ่านช่วงเวลาไปประมาณสัก สองทุ่มเศษๆแล้วก็ขับรถกลับมาปื๊ดกลับมาที่โรงแรม
อืม
เราเพิ่งจะมาสังเกตครับว่าตั้งแต่ทางเข้าโรงแรมมาจนถึงโรงแรมที่เรานอนเนี่ยมันเป็นตึกร้างหมดเลยพี่นัท
ตึกร้างหมดเลยเหรอ
ใช่เหมือนกับว่ามันเป็นตึกที่ปิดกิจการไปอะครับ
โอ้ อ้อ
เราเพิ่งจะสังเกตเนี่ยเอ้ยทำไมมันตึกมันไม่เปิดไฟแล้วพอเรามองอ๋อ มันเป็นตึกร้างที่แบบมีโซ่มาคล้องประตูมีอะไรมาคล้องประตูมีป้ายปิดประกาศขายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็มองโอ้โหแล้วก็คุยพี่ไกด์อุ้ยไกด์บรรยากาศน่ากลัวเนาะ
อืม
แบบคือแบบมันเป็นตึกร้างหมดเลยแล้วตึกของเราคือตึกหัวมุม
เออ
สุดท้ายก่อนที่จะเป็นวักสุดท้ายไปที่จะเป็นตึกอีกตึกหนึ่งที่เป็นตึกร้างเหมือนกัน
เออ ครับ
ที่จะไปลงทะเลแล้วก็โอ้โหแสดงว่าตรงโซนเนี้ยมันมีแค่โรงแรมพักอยู่แค่2โรงแรมคือโรงแรมต้นซอยกับโรงแรมของเราที่อยู่กลางซอย
อืม
แค่2โรงแรมเท่านั้น
ครับ
แล้วผมก็สันนิษฐานว่าเพราะว่ามันเป็นตึกอาคารนะครับมันเป็นตึก3 ชั้นผมก็สันนิษฐานว่าโรงแรมที่อยู่ต้นซอยกับโรงแรมของเราเนี่ยมันก็คงไม่ต่างกันมากแต่ของแนวนู้นก็จะแต่งเป็นแนวใหม่ๆหน่อยแนว modern หน่อยแต่ว่าของเราคือแนววินเทจมันก็เลยเพิ่มความน่ากลัวไปนิดนึง
อืม ครับ
ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวพี่
เออ
ทีนี้เราก็ขับรถไปปุ๊บเราก็มองแล้วตรงที่จอดรถของโรงแรมเรามันจะเป็นที่จอดรถอยู่ข้างตึกไงครับ เราก็สังเกตว่ามันมีรถจอดอยู่ประมาณ2
อืม
คันเองรวมคันด้วยรวมคันเราด้วยเป็นคันที่3
ครับ
แล้วก็ คนพักน้อยเนาะจริงๆแล้วเมืองหัวหินเนี่ยถ้าเป็นหน้าฤดูเนี้ยมันมีคนเริ่มมาเที่ยวเนี่ยมันน่าจะเต็มนะ
อืม
แต่ดูว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงมันยังไม่ได้ดึกมากไงมันเป็นช่วง 2 ทุ่มกว่าเขาอาจจะแบบสังสรรค์กันอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับมาประมาณช่วง 3-4 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็ไปเสริมจนแรงเราก็จอดรถเสร็จปุ๊บแล้วก็ คุยกับพี่ไกด์อะไรเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปที่ห้องพักของเราก็เปิดประตูห้องเข้าไปครับก็คุยกับพี่ไกด์อยู่สักพักหนึ่ง เราก็พี่ไกด์เขาขอตัวนอนเพราะว่าพรุ่งนี้เขาต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อจะไป entertain ลูกค้าเพื่อไปรับลูกค้าที่โรงแรมอาจจะเราเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เป็นคนที่แบบนอนดึกอะพี่นะถ้าแบบว่ายิ่งมาต่างถิ่นเรายิ่งนอนไม่ค่อยหลับด้วยไง
อืม อืมอืม
ทีนี้เราก็ปิดไฟเพื่อจะให้พี่ไกด์เขานอนแต่ว่ามันจะมีไฟที่ปรับ volume ได้ครับอยู่ตรงหัวเตียงอะเนาะ
ครับ
เราก็ปรับให้มันเป็นไฟที่ต่ำที่สุดอยู่แต่ทีนี้เราก็นอนดูทีวีสักพักหนึ่ง มันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ดูไปดูมาทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเสียงทีวีมันอาจจะไปรบกวนพี่ไกด์เราก็ปิดทีวีแล้วเราก็มาเล่นที่มือถือของเรา
อืม
ผมน่าจะ นอนเล่นไปได้จนช่วงเวลาประมาณสัก 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มอ่ะพี่
ครับ
ตอนนั้นอ่ะ ทีเนี้ยเราเล่นโทรศัพท์อยู่ปุ๊บแต่เสียงอ่ะมันมีเสียงดังขึ้นมาว่า แอดแกะ เราก็มองพี่
อ้อ
มองไปที่เสียงต้นเสียงคือตู้พี่ตู้ที่อยู่ปลายเท้าของพี่ไก่อ่ะ
ครับ
ประตูฝั่งซ้ายอ่ะมันเปิด
อืม
เราก็ หรือเป็น เพราะว่าตอนที่พี่ไก่เขาเอาของเข้าไปปิดแล้วปิดไม่สนิทหรือเปล่า
ครับ
เราก็ลุกไปพี่ลุกไปนะ ไปปิดประตูตู้พี่ปึ๊บเราก็เดินกลับมาที่เตียงของเราผมจะนอนเตียงที่ริมฝั่งห้องน้ำอะครับ
อืม
ผมกำลังทิ้งตัวลงมาปั๊บเสียงมันดังอย่างเงี้ยเอ๊ะแกะ ผมก็หันไปอีกพี่เอ้า ประตูมันเปิดอีกแล้วประตูข้างซ้าย
อืม
ผมก็ลุกไปอีกพี่ลุกไปปื๊ด ทีเนี้ยเราหยิบมือถือไว้ด้วยไงเราก็ส่องไฟส่องให้มันสว่างก็มองมาในตู้มันก็ไม่มีอะไรพี่ในตู้อะตู้ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตู้ฝั่งโล่งๆอ่ะพี่แต่ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งที่มันจะมีลิ้นชักอ่ะ
ครับ อืม
เราก็ปิดประตูไปปุ๊บแล้วก็เราก็ดันเลยดันตึงตึงตึง โอเคคราวเนี้ย สนิทแน่นอนแน่นแน่นอน
ครับ
ผมก็เดินย้อนกลับมาพี่ทิ้งตัวนอนเล่นโทรศัพท์ไปสักพักหนึ่ง เสียงเจ้ากรรมอีกแล้วพี่แอดแกะ ทีนี้ผมมองมาพี่ประตูข้างซ้ายมันไม่เปิดพี่
อืม
แต่ประตูข้างขวามันเปิด
ครับ
และในประตูข้างขวาพี่ต้องมันจะเป็นลิ้นชักครึ่งหนึ่งอ่ะพี่ ถ้าเรามองมาในตู้ครับตู้สี่เหลี่ยมลึกๆกันนะมันจะเป็นลิ้นชักอ่ะมันก็
อ้อ
เป็นช่องของลิ้นชักก็ครึ่งหนึ่งของตู้ฝั่งขวาแหละ
ครับ
แต่ผมเห็นเงาเงาหนึ่งที่ นั่งคุดคู้อยู่ตรงนั้น้น่ะ
โอ ยอ้อ
คือแบบเอ้ยผมก็ตกใจพี่ตกใจปึ๊บทีนี้ เราก็แบบ เหมือนกับว่าฟ้าโทรศัพท์เราเนี่ยเพื่อจะส่องไฟฉายอะพี่ พอเราส่องไฟฉายไปปุ๊บใช่ไหมพี่ มันไม่มีอะไรพี่มันเป็นแค่ประตูตู้มันเปิดออกมาแล้วก็เป็นเสื้อ
อ้อ
คล้ายๆกับเสื้อของไกด์อะที่เขาแขวนไว้อะ
ครับ
ตัวหนึ่ง
อืม
แล้วก็เอ้ยหรือว่าเราจะแบบโอ้ยเราจินตนาการอะไรหรือเปล่าเห็นเสื้อเป็นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทีนี้เราก็เลยเอาวะเดินไปพี่แต่ทีเนี้ยเราไม่กล้าที่จะเอามือไปดันตู้แล้วไง
อ้อ
มัน พี่ให้นึกภาพเอื้อมมือไปสุดมือเพื่อจะดันตู้ให้ปิดอ่ะแบบไม่อยากเข้าไปใกล้ตู้อ่ะ
อ้อๆ อ้อๆๆ
เราก็ดันไปเลยปุ้งประตูตู้ปิดปึ๊กเราก็โดดลงขึ้นที่นอนเลย ทีนี้เราก็เอ้ยเอาวะนอนดีกว่าไม่เอาละไม่อยากเล่นมือถือแล้วนอนดีกว่าก็วางมือถือลงกะว่าจะนอน มาอีกแล้วพี่โอ้แกะ มองไปทีนี้ มองไปเราก็มองตามเสียงเลยทีเนี้ยไม่ใช่เสื้อแน่ๆพี่ มันเป็นเงาที่มีความมืดกว่าความมืดอะ
อ้อ
ความดำกว่าความมืดในห้องอะ
อืม
ทีเนี้ย เขาก็ค่อยขยับพี่ โดยการเอาขาข้างขวามันยืดออกมาจากตู้ก่อน
อา
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาขาข้างซ้ายอะยืดออกมาจากตู้พี่
โอ้ย
แล้วก็พยายามดันตัวเองออกมาจากตู้พี่
ครับ
ตอนนั้นมันเหมือนผมต้องถูกบังคับให้มองเขาอะ แล้วตอนที่เขาออกมาจากตู้พี่ เพดานจากพื้นเนี่ยมันสูงประมาณสัก2.50 เมตร
ถูก
แต่ ไอ้สิ่งเนี้ยคนผมเรียกว่าตอนเนี้ย สูงกว่าเพดานอ่ะพี่จนเขาต้องงอตัวจนเขาต้องก้มตัวลงมา
บ้า โอ้ โอ้โอ้
ถ้าให้นึกภาพตามนะครับใครเคยดูหนังเรื่อง Death Note อ่ะ
ครับ
ไอตัวปีศาจที่อยู่กับพระเอกครับไอตัวดำๆมันน่ะ ทรงแบบนั้นเลยพี่
โอ้
คือเขามีความสูงประมาณ3 เมตรกว่าแล้วเขาต้องก้มตัวเพื่อให้เขาอยู่ในห้องนี้ได้ไม่ให้ทะลุขึ้นไปอ่ะ
โอ้ ครับ
แล้ว เขาก็พยายามที่จะมองมาทางผมนี่พอเรารู้สึกว่าเราขยับตัวได้อ่ะผมก็หมุนสวิตช์วอลลุ่มไฟเลย
อ้อ
คือพอหมุนสวิตช์ volume ไฟอ่ะมันหายไปพี่ภาพมันหายไปปุ๊บนะ คือแบบเราคิดว่าเอ้ยเราจินตนาการไปเองหรือเปล่า
เออ
เราแบบเราตอนที่เราจะง่วงเราสะลึมสะลือเราจินตนาการไปหรือเปล่าเนี้ย
ครับ
แต่ประตูตู้เจ้ากรรมมันเปิดอยู่ไงพี่
อืม
ทีเนี้ยเราก็เกรงมีความที่ว่าเกรงใจถ้าเราเปิดไฟสว่างเราก็กลัวพี่ไก่เขาจะตื่นเพราะว่าเขาหลับแล้ว หลับสนิทแล้วแหละแต่เรากลัวเขาจะตื่นไง เราก็เอายังไงดีวะเปิดไฟฉายแฟลชจากมือถือแล้วก็เบาไฟ volume ห้องลง แล้วก็เอาวะ ทีเนี้ยพี่ขอโทษนะครับ ปลายเท้าอ่ะพี่ ดันตู้อ่ะ
เออเออเออ
ปลายเท้าอ่ะเตะตู้เลยเตะให้มันไปปิดอ่ะ
เออ
เสร็จปุ๊บเราก็โดดเลยคุมโปงนอนพอเราคุมโปงไปปั๊บเนี่ย ไม่มีเสียงตู้นะพี่ แต่เราได้ยินเสียงเหมือน คนแบบ <sighs> อย่างเงี้ย
โอ้
โหแล้วมัน ความรู้สึกว่ามันอยู่ในห้องอะพี่
ครับ
ผมก็เลยแบบเอาละ เอาวะเป็นไงเป็นกันถ้าเจอก็คือเจออะผมก็เปิดผ้าห่มเลยปุ๊บสรุปผมก็เจอไอ้เงานั้นแหละที่เขายืนอยู่น่ะเขายืนอยู่ประมาณกึ่งๆระหว่างปลายเตียงผมกับปลายเตียงพี่ไก่
เออ
ตอนนั้นผมก็คิดจะได้ว่าถ้าคุณต้องการที่จะได้ส่วนบุญส่วนกุศล ผมคิดแผ่เมตตาเลยครับตอนนั้น ผมอะไม่มีเวลาที่จะสามารถทำบุญให้คุณได้เพราะว่า ด้วยหน้าที่การงานเราบางทีเราไม่มีเวลาที่จะทำบุญได้
อืม
แต่ถ้าเป็นทานทำบุญทำทานเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้ ในส่วนนั้นน่ะเราจะอุทิศให้ กุศลตรงนั้นเราจะให้
ครับ
ขออย่างเดียวขอให้เราได้พักผ่อนอย่าได้มาหลอกมาหลอนเนี่ยเลยแบบอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
พอเราสิ้นคำพูดเนี้ยในใจนะพี่ เขาอะเหมือนรับรู้พี่ค่อยๆจางหายไปแบบควันอะ
เหรอ
ใช่แบบพึบหายไปทีเนี้ยผมก็ ตั้งจิตอธิษฐาน สวดมนต์แล้วก็คิดได้ว่าโอเคนะเมื่อคุณรับฟังเราอ่ะเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้ทำทานเราจะแผ่ทานนั้นให้คุณเป็นกุศลเพื่อให้คุณได้รับไปนะ
อืม อืม
ก็พูดแค่นี้พี่แล้วทีนี้เราก็รู้สึกปวดท้องปัสสาวะเนาะ เราก็เดินเดินเข้าห้องน้ำไปคือตอนนั้นด้วยความว่าเราก็รู้สึกสบายใจมาในช่วงหนึ่งแล้วเพราะว่า ในเมื่อเราเจรจาเขาแล้วเขายอมยินยอมที่จะหายไปอย่างนั้นเราแสดงว่าเขารับรู้
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ไปยืนปัสสาวะอยู่ที่โถพี่ ทีเนี้ยไอ้ผ้าม่านที่รูดระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้งอ่ะ มันรูดเองพี่แครด
อ่ะ เออเออ
รูดแบบ แครด แบบปิดเลยอ่ะแต่ที่ผมเปิดไว้อ่ะมันปิดเองเลยอ่ะ
ครับ
โดยถ้าแบบจะบอกว่ามัน ลมพัดก็ไม่มีที่ในห้องอ่ะ มันต้องเป็นจังหวะคนดึงเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยรับรู้ได้ว่าโอเคนะโอเคเขารับรู้แล้วเขาอยู่แถวนี้แหละเขาคงจะดูเราอยู่แล้วรีบทำธุระเองแล้วก็โดดขึ้นที่นอนเลยพี่คุมโปงนอน
อืม โอ้ยครับครับ
แล้วตื่นมาตอนเช้าพี่ไกด์ก็ถามผมเป็นไงนอนหลับสบายดีไหม ผมก็บอกสบายดีพี่ไม่มีปัญหาใคร ใช่แล้วก็จังหวะว่าก็ออกมาทำภารกิจกันเสร็จแล้วปุ๊บก็ออกมารับลูกค้าจังหวะผมก็ได้ไปเดินตลาดพอดีก็มีคนแบบว่าที่เขาเป็นคนไร้บ้านนะครับแล้วก็ผมก็เลยได้ทำทานแล้วก็อุทิศคิดไปว่ากุศลครั้งนี้ที่ได้ทำก็ขออุทิศให้กับ
เออ
ตนนั้นที่เราได้เห็นเมื่อคืนให้เขาได้รับกุศลนี้ถึงจะเป็นกุศลที่น้อยแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำเราจะนึกถึงเขาเราจะบอกแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับนี่คือเหตุการณ์ที่ผมเจอมาเมื่อวันเสาร์วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ หัวหินนี่เอง
หัวหินครับพี่
แล้วก็เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่มันเป็นคืนวันศุกร์ที่จะมาวันเสาร์เช้าครับใช่
ไม่ต้องบอก detail รายละเอียดโรงแรมแล้วกันเนาะคือประเด็นคือเพิ่งเจออะ
อ่า
แล้วสิ่งที่โก๋ใหม่เจอคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นวิญญาณใครอ่ะแล้วอยู่ในตู้ คือ
ผมว่านะครับผมว่า
เออ
มันมีเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามัน ที่เราไปถามคนละแวกนั้นนะไม่ใช่ว่าผมไม่สงสัยผมก็ถามมาแหละแต่ว่าเขาบอกว่าอุ้ยแถวตึกแถวเนี้ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะตอนนี้ช่วงมันยังโรงแรมยังไม่ได้รีโนเวทมันก็มีการเกิดเด็กเสพยามาฆาตกรรมการมีผูกคอตายมีอะไรเนี้ยในละแวกเนี้ยมีเยอะเลยเขาบอก
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณตนเนี้ยเขามาจากจุดไหนที่มันเกิดเหตุ
โอ้โหนึกภาพตามนึกคือตู้เสื้อผ้าตามโรงแรมคือเป็นโรงแรมแบบวินเทจอ่ะตู้ต้องเป็นตู้เสื้อผ้าไม้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ ตู้ไม้ใช่
แล้วมันเปิดเองแล้วก็อยู่ๆก็มีคนอ่ะค่อยๆเอาขาค่อยๆออกมาทีละข้างทีละข้าง แล้วก็ยืนแบบ ตัวงออ่ะ โอ้โห
ใช่ครับ
คือคำถามที่อยู่ในใจตอนนี้เลยคืออะไรรู้ป่ะ
ครับผม
เฮ้ยแล้วยังนอนต่อได้เหรอ
เอาเป็นว่าพี่นัทผม เป็นคนที่มีเซนส์ตั้งแต่ที่ผมจะจมน้ำตอน3
อ๋อ
ขวบอะ แล้วบางทีอ่ะเรามีการพัฒนาการเซนส์ของเราตั้งแต่ตอนเด็กขึ้นมาโดยสมัยเด็กเราอาจจะไม่รู้หรอกว่านี่ผีนี่คนนี่อะไรเราแยกแยะไม่ได้แต่พอเราโตขึ้นมามันเกิดความที่เราได้เจอ
อืม อืมอืมอืม
ไม่ได้ว่าถือว่าบ่อยแต่ก็เจออะไรเงี้ยแล้วเราก็ แยกแยะได้ว่าอันเนี้ยคนอันเนี้ยผีจนมันเกิดความเคยชินนี่
ครับครับ
โดยที่เราจะแก้ ถ้าโดนดวงตนวิญญาณตนนั้นไม่ได้คิดปองร้ายอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรให้เราเนี่ยเราก็จะแผ่บุญแผ่กุศลให้เขาก่อนเพื่อเป็นการให้เขาได้รับส่วนนั้นในจุดที่เขาที่มาให้เห็นเนี่ยคือบางทีเขาอาจจะแค่มาต้องการให้เราช่วยเหลือเขาทำบุญให้เขาเขาไม่ได้มีใครมาทำอะไรให้เขาเลยไง
ทำบุญ อืม อืม อืม
แต่ถ้าวิญญาณที่มันเป็นวิญญาณอาฆาตหรือวิญญาณบางวิญญาณที่ผมคิดแค่ว่า ต้องที่จะมาปองร้ายมันก็มีที่
ครับ
เพื่อแบบอย่างเช่นที่เรารู้กันว่าวิญญาณมาเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนอย่างเงี้ยทำให้เราเกิดอุบัติเหตุอันนั้นก็เคยเจอมาบ้างครับแต่ว่าก็เดี๋ยวก็จะเก็บเรื่องไอ้ช่วงส่วนนี้ไว้เล่าให้เพื่อนๆฟังในภายภาคหน้าแล้วกัน
อืม ได้โหวันนี้ขอบคุณโก๋ใหม่มากนะครับ
ได้ ครับครับ
แล้วก็ ทำให้เดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้เราจะไป outing กัน ที่ไอ
เอาติ้ง
ออก ที่ไหนนะ เราจะไป outing ที่ไหนนะ พัทยาอยู่คนละอ๋ออยู่คนละฝั่งหัวหินอ๋อรอดไป โชคดีไป
อืมใช่ว่าไม่มีพี่ผมไปนอนพัทยาผมก็เจอ
จริงเหรอ
ใช่
พี่ไม่กลัวเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม
ไม่มีทางที่จะนอนคนเดียวแน่นอนเอางี้ดีกว่า
ครับ โอเคพี่
คือพี่เป็นคนที่นอนคนเดียวไม่ได้ นอนคนเดียวแล้วกลัว นอนไก่ออกเหรอ
แต่ในเรื่องนี้ผมก็นอนสองคนกับไกด์นะพี่
ไม่รู้อ่ะคือถ้าพี่เจอพี่แบบพี่กระหึ่มแน่นอนพี่ใช้คำนี้เหมือนกับวงออเคสตรา
โอเคครับพี่ <laughs> ผมเข้าใจ
คือทุกครั้งที่พี่เดินทางบ่อยเนาะในการไปถ่ายทำรายการเนี่ยนะครับจะเดินไปทางไปทั่วประเทศเลยแล้วเราได้ไปนอนหลายๆที่
ครับผม
ทุกที่ที่ไปนอนไม่เคยนอนคนเดียวเลยเอางี้ดีกว่าเพราะว่ากลัว
อืม อ่าครับ
คือเราไม่รู้ไงไม่รู้เฮ้ยไอ้แอบเล่าหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับ
ไปมาจังหวัดหนึ่งแล้วกัน ไม่บอกนะ แต่ว่าเป็นจังหวัดที่ขึ้นไปทางเหนือหน่อย
อ่า อ๋อครับผม
ไม่ได้เหนือมาก
ครับเหนือตอนล่าง
ประมาณนั้น
ครับครับ
เราก็ให้น้องเนี่ยทีมงานเนี่ย หาที่เราไม่รู้หรอกว่าน้องมันจะไปพักที่ไหนหรือว่าอะไรไงเรามีหน้าที่ไปถ่ายทำรายการแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปเข้าที่พักแล้วก็นอน
ครับ
พอรถตู้เข้าไปในทางเข้าโรงแรมอะโกใหม่คุณผู้ฟัง
ครับ
สิ่งที่เห็นคือมันเป็นตึกสูงๆเลย มีที่จอดรถได้เยอะนะ
อืม ครับ
อารมณ์ที่จอดรถได้เยอะนะ แล้วเราก็จอดรถตู้เราก็เดินเข้าไปตรง reception ความรู้สึกคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ มีความรู้สึกไงพี่
มันคือ front โรงพยาบาล
ฟอนต์โรงพยาบาลเก่ารีโนเวท
เราก็เอ้ยทำไมเขาดีไซน์แปลกๆวะ แต่ไอ้น้องๆทีมงานไอ้ตากล้องเนี่ยนะว่าพี่มันแปลกๆนะ
อืม
เราก็บอก
อื
กูก็ว่าแปลกเหมือนกันนะวะ
ม
<laughs> เอากุญแจ พอเอากุญแจเสร็จปุ๊บ เดินขึ้นไป ไม่มีลิฟต์ด้วยเหมือนกันไม่มีลิฟต์ไม่มีลิฟต์ หรือว่ามีไม่มีลิฟต์ไม่มีลิฟต์โอเค
ครับ
100% ไม่มีลิฟต์ เดินขึ้นไปจำไม่ได้ว่าชั้นอะไร
ครับ
เชื่อไหม เหมือนโรงพยาบาลเดะเลยครับ ตามโรงพยาบาลเนี่ย
ความรู้สึกอยู่ในโรงพยาบาลแน่นอน
ไม่ใช่ความรู้สึกเลยครับคือรูปแบบหรืออัตลักษณ์เนี่ย
อ๋อ
ก่อนที่
ที่เราคุ้นเคย
คือตึกยาวๆแล้วก็จะมีทางขึ้นทางขวามือถูกไหมเราก็เดินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะมีเหมือนวอร์ดอยู่ข้างหน้าก่อนแล้วค่อยเดินเดินตรงเข้าไปตามห้องต่างๆซ้ายและขวามือแล้วก็เฮ้ยทำไมชั้นนี้มีเหมือนวอร์ดหรือวะ
ครับ อ๋อ
เดินเข้าไปอีกชั้นมีเหมือนกันอีก จนไปถึงชั้นเราอ่ะ พี่ก็เดินไปก็ยังคุยอยู่เฮ้ยมันเหมือนโรงพยาบาลจังวะ พอเดินไปถึงห้องสุดท้ายเนี่ยห้องท้ายสุดเลยจำได้เลย
ครับ
เปิดประตูเข้าไปสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ป่ะเราเคยนอนพัก ห้องพิเศษโรงพยาบาลป่ะ
เคยครับเคย
เปิดประตูซ้ายมือคือ ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ขวามือคือ ตู้เสื้อผ้า
อืม
เถิบไปหน่อยคือ ทีวี
ดี
ซ้ายมือคือ
ที่ทั้งโซฟา
เตียง ที่แปลกคืออะไรรู้ไหม
ครับ
ที่ติดกับห้องน้ำเนี่ยมันคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรพี่
เหมือนเป็นเก้าอี้ที่เอาไว้ให้ญาติเนี่ยนอน
โอ
โอ้โห
้
100% เปิดไปข้างหลัง เปิดไปข้างหลังนะ เป็นพื้นระเบียงโล่งๆเราก็เฮ้ย
อืม ครับ
โอ้โหเรามานอนที่ไหนวะเนี่ยเหมือนโรงพยาบาลเลยแต่ในใจก็บอกไม่หรอกมั้งเขาคงจะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ
ประเด็นคือล่าสุดได้ย้อนกลับไปที่จังหวัดนี้
ครับผม
แล้วได้ไปเจอกับคนพื้นที่
อืมได้สอบถามเขาไหม
เขาเป็นนี่เขาเป็นเหมือนถ้าให้พูดก็คือเหมือนเป็นสสสทอะไรประมาณนั้น
ครับผมครับครับ
เราก็ถามเลย ที่เนี่ยครับ เมื่อก่อนเหมือนโรงพยาบาลเลยแต่เขาสร้างเหมือนโรงพยาบาลโรงพยาบาลเลยครับ ก็เป็นโรงพยาบาลไง ซึ่งคนแถวเนี้ย
อืม
เขาไม่พักกัน แล้วก็เอาโอ้โห โชคดี
แจ็คพอต
ที่ไม่เจออะไร
ที่ไม่เจอ
แล้ววันนั้นน่ะไอ้เจ้าอูเนี่ยไปห้องรุ่นน้องไปนั่งดื่มกันซึ่งพี่เป็นคนไม่ดื่ม
ครับ
พี่ก็นอนอยู่ในห้องคนเดียว
อ
แต่เราก็ไม่เจออะไรนะไม่เจออะไรนะ
ื ม
อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย พี่ว่าแล้วแต่ดวงคนมากกว่านะโกใหม่เนาะ
มันช่วงจังหวะพอดีพี่ถ้าคนเราอย่างที่เคยได้ยินได้ฟังกันมาครับถ้าเราดวงที่เราจะเจอเนี่ยมันก็จะมี
อืม
จากสิ่งของ
เออ
สถานที่
เออ
และช่วงเวลาที่
ใช่ด้วย
มันต้องบรรจบกันพอดี
มันต้องสัมพันธ์กันนี่
ใช่มันต้องมีของสัมพันธ์เลยครับมันถึงจะได้เจอ
ครับครับ โอเคโก๋ใหม่วันนี้ขอบคุณมากนะ
ครับผมได้ครับพี่
แล้วก็พรุ่งนี้ขับกลับกี่โมง
ก็น่าจะออกช่วงสายๆครับ10 โมง 11 โมงครับพี่
โอเคขับรถปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ทำรถตู้เช่าหรือว่าไง
เป็นรถตู้สายทัวร์ครับ
หมายความว่าไง
เช่าสายทัวร์ได้แหละครับลอง
เช่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาบอกคุณผู้ฟังหน่อยใครเผื่อใครอยากจะหารถตู้ไงอะ
ก็ ยังไงก็ฝากนะครับผมทีมงานสมพรทรานสปอร์ตนะครับพิมพ์หาได้เลยครับใน Google ติดต่อรถทัวร์ รถตู้สายทัวร์เที่ยวพาเที่ยวพาไปสัมมนาได้ทุกที่เลยครับ
ครับ
ครับผม search ใน Google ก็เจอแล้วครับ
อ้าวยังไงฝากไว้ด้วยเนาะนะครับแล้วก็มีโอกาสมาหน้ามาเล่ากันใหม่เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ได้ครับน้องขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ